สวัสดีคร
สวัสดีครับ ตัอนนี้เราอยู่กันในช่วงของดูดีโชว์
บ โชว์ของคนที่ดูดีครับผม
ครับผมแล้ววันนี้นะครับ พวกเรามาถึงมหาวิทยาลัยศรีปทุมกันเลยนะครับ
โอ้โหวันนี้คือบรรยากาศดีมากเลยนะฮะ
เห็นน้องๆหลายๆคนทางบ้านเขาบอกมาใช่ไหมว่า พี่ครับทำไมมีแต่สาวๆอย่างเดียวแล้ว
ใช่
หนุ่มๆบ้างล่ะงานนี้
หนุ่มๆทำไมไม่มีหนุ่มๆทำไมไม่มีแล้วส่งข้อความ
โอ้โหต้องบอกกันเลยว่างานนี้ครับว่าช่วงดูดีโชว์ของเราเนี่ย
มาบอก
เราก็เลยจัดมาให้เลยนะครับ เป็นพิเศษใส่ไข่กันเลยทีเดียว
เป็นมาเป็นแพ็คคู่เลยนะครับ
ถูกต้องนะครับผม เพราะว่างานนี้น้องๆที่จะมาอยู่ในช่วงของดูดีโชว์ช่องคุณดูดีของเรานี่เป็นพิธีกรของมหาวิทยาลัยซะด้วย เราไปดูเลยดีไหม
ผมว่าน้องเขาน่าจะจัดรายการอยู่
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่
เออเนอะเออเนอะแต่ถ้างี้
ถ้างั้นเราต้องตามไป
ไปดูเลย
ครับผมงั้นไปดูไปเลยฮะ
พร้อมยังครับ
โอ้โห ตอนนี้น้องเขากำลังจัดรายการออกสดกันอยู่เลย
ใช่ครับเห็นแล้วก็น้องๆคนนี้ต้องบอกเลยนะฮะว่าเป็นพิธีกรที่แบบว่าพวกเราเห็นแล้วแบบเขินเลยอ่ะโอ้ยน่ากลัวมากเลยอ่ะ
เก่งกว่าพวกเราอีกครับ เก่งกว่างั้นเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปเลย โอ้สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
เข้ามาทำอะไรกันเนี่ยเขาจัดรายการกันอยู่
ก็ ขอสัมภาษณ์น้องนิดนึงได้ไหมครับอาจารย์
อาจารย์ครับขอ
มาจากไหนเนี่ย
มาจาก ทรูวิชั่น 67 ครับ
GSquare ครับรายการ
ครับ
จะสัมภาษณ์น้องจะสัมภาษณ์น้อง
Knowledge Gang ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
5 นาทีเสร็จ
ฮะครับ
5 ทีได้ครับ
โอเคตามนั้น
ขอบคุณ
ขอบพระคุณมากครับ
ครับ
ตอนนี้เดี๋ยวมาสัมภาษณ์น้องๆก่อนดีกว่าสวัสดีครับ
โอ้โห สวัสดีครับอยู่กับน้อง
น้องบาสครับ
ครับผม
มะเหมี่ยวค่ะ
โอ้โห
น้องบาสและน้องมะเหมี่ยวอยู่เรียนอยู่ที่คณะอะไรกันคะ
มะเหมี่ยวเรียนที่วิทยาลัยนานาชาติค่ะ
อ๋อ
อินเตอร์สำหรับผมนะครับเรียนอยู่คณะนิเทศศาสตร์ครับปี 4ครับผม
อ๋อ อันนี้เขาเรียกรายการอะไรอะครับ
สำหรับที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยเป็นรายการ
คือเป็นรายการ U Focus ค่ะ
ครับ
ยูโฟกัสเป็นรายการเกี่ยวกับอะไรครับ
คือเหมือนจะเป็นรายการที่นำเรื่องราวของกิจกรรมต่างๆนักศึกษาในมหาวิทยาลัยไปทำกิจกรรมในที่ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมานำเสนอ
อ๋อซึ่งสองคนเป็นพิธีกร
มาอัปเดตกัน
ใช
ค่ะ
่
มีกิจกรรมอะไรเด่นๆบ้างครับที่เนี่ย
ถ้าพูดถึงเรื่องกิจกรรมเนี่ยผมขอบอกได้เลยนะครับว่าในคอนเซปต์ของปีนี้ที่เราได้มีการปฐมนิเทศเนี่ยนะครับ
ครับ
ครับ
ตั้งแต่ต้อนรับน้องๆในทุกคณะเข้าร่วมมหาวิทยาลัยเนี่ยคอนเซปต์ของปีนี้นะครับเขาก็ได้ใช้ชื่อว่าคอนเซปต์ Work Hard Play Hard จะเป็นเรื่องราวของการเน้นเกี่ยวกับการเรียน
หืม
อ๋อ
เรียนให้หนักแล้วก็ทำกิจกรรมควบคู่ไปด้วยเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเราจะเรียนอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้
อ๋อ The best the best the best โอ้โห
ใช่แล้ว คือเราจะเรียนอย่างเดียวไม่ได้แล้วนะครับมันต้องควบคู่กับการทำกิจกรรมไปด้วยเพื่อที่จะเป็นการเสริมสร้างประสบการณ์ในรั้วมหาวิทยาลัยและก็ยังเป็นการเสริมสร้างโปรไฟล์ให้กับตัวเอง
โอ้โหอยากให้น้องๆแนะนำมหาลัยของตัวเองให้เพื่อนๆที่อยู่มหาลัยอื่นหรือ น้องๆที่อยากเรียนที่เนี่ยรู้จักมากขึ้นนะครับ
อืม
ครับ
ค่ะ อย่างที่แรกเลยก็คือที่นี่ที่เราอยู่ตรงนี้นะคะก็คือ
เออ
ครับ
Media Center ส่วน Media Center นี่ก็จะเป็นแบบว่าเหมือนกับเป็นอีกที่หนึ่งที่จะมีSPU
อ๋อ
Channel แล้วก็ SPU Radio
อ๋
ถูกต้องถูกต้อง
อยู่ใช่ไหมเป็นเหมือนสถานที่หนึ่งที่ให้นักศึกษาได้เข้ามาฝึกเป็นในการที่แบบผลิตรายการนะคะ
อ
เดี๋ยวให้น้องๆเขาพาไปดูมหาลัยให้มากกว่านี้ดีไหม
ค่ะ
ใช่อยากเห็นเหมือนกันสำหรับห้องอะไรนะห้องตัดต่อ
ซึ่งปีนี้เนี่ยครับถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับน้องๆสมาชิกใหม่ที่เข้ารั้วมหาวิทยาลัยศรีปทุมของเรานะครับ
ค่ะ
ครับ
โดยเฉพาะน้องๆที่เรียนคณะนิเทศศาสตร์ในปีนี้นะครับก็จะได้ใช้ห้องตัดต่อที่เรียกได้ว่าคือผมไปเห็นแล้วผมเป็นรุ่นพี่ที่ผม
ล้ำมาก
คือกรรไกรเยอะขึ้นคือกรรไกรเยอะขึ้นเอาเหรอ
อยากไปเรียนอีกเลยไม่ใช่ ซึ่งได้มีการนำกระบวนการทางด้านเทคโนโลยีเข้ามามากยิ่งขึ้นนะครับเรียกได้ว่าเป็นห้องตัดต่อที่มีความทันสมัย
อ๋อ อ๋อ
ให้น้องเขาพาไปดูดีกว่า
อ๋อครับ
ค่ะเดี๋ยวเรา
ได้เลยครับได้เลยครับ
ไปดูกันข้างบนเลยค่ะ
ตรงไหนฮะ ข้างบนเลยอ๋อไปฮะไปฮะนำเลยครับผม
ข้างบนไปเดี๋ยวน้องมา
ตอนนี้ผมจะพาท่านผู้ชมแล้วก็น้องๆที่อยู่ทางบ้านชมสวนแอปเปิลนะฮะ ซึ่ง มหาลัยอะไรอะครับเนี่ยแบบว่าอุปกรณ์เพียบพร้อมกันขนาดนี้
มหาวิทยาลัยชั้นนำสำหรับคนรุ่นใหม่คร
มหาลัยอะไรคัรับผม
บ
ศรีปทุมค่ะศรีปทุม
โอ้โหเยอะ
สโลแกนเป๊ะมากดูไฮเทคดูล้ำมากเลยนะ
ดูแต่แบบว่าผมว่า
ครับ
ท่าทางน่าจะใช้ยากนะฮะ
ทำไมครับ
ดูครับขนาดเมาส์ยังเชยฮะไม่มีสายด้วย
ตาย
อะไรนะ
ดูขอโทษไม่มีสายไม่พอนะครับไม่มีลูกกิ้งด้วย
อ๋อไม่มีตุ่มๆด้วยอ่ะตุ่มปุ่ม
ห้องนี้นะครับก็เพิ่งจะเปิดใช้ในส่วนของปีนี้เพิ่งจะเสร็จเรียบร้อยเป็นการต้อนรับน้องๆบ้านหลังใหม่ที่จะได้นำเทคโนโลยีเนี่ยครับเข้ามาควบคู่กับการเรียนรู้ไปด้วยกันด้วย
โอ้โห
ใช้ในการแบบว่าตัดต่อในการเรียนการสอนด้วยคือนักศึกษาที่เข้ามาเนี่ยจะได้ใช้จริงหมดเลย
อ๋อ
ปีนี้นะครับทางอาจารย์เพื่อที่จะให้น้องๆเนี่ยได้ใช้เครื่องมือจริง แล้วก็ได้ฝึกปฏิบัติจริงเลยครับหนึ่งคนจะเป็นต่อหนึ่งผลงานในเรื่องของการตัดต่อ
อ๋อ โอ
โอ
เลย
้
้
ย
ได้ฝึกทุกๆด้านไงคะไม่ว่าจะเป็นแบบว่าในการหาข้อมูลการทำผลงานออกมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อแล้วเมื่อกี้เดินผ่านมาเห็นรางรถไฟด้วยนะ
โอ้ยนั่นเด็กดอลลี่เป็นแกะ
อ๋อเหรอ โอ้โหแล้ว
รางรถไฟไว้บนตึกอะคะ
อ๋อเหรอครับเนี่ยแล้วมีอะไรที่จะให้พี่ดูอีกอ่ะ
ไปกันมา
ค่ะ
มีอะไรอีกอะครับ
ก็มีอีกหลากหลายมุมเลยนะครับ
อ๋องั้นนำเลยครับผม
เดี๋ยวพาไปเลยได้ไหม
ครับผม
ได้ได้ครับได้ครับ
ไปกันเลยครับไปไปครับไปไป
มา สวนแอปเปิ้ล
ครับสำหรับคนที่ขับรถกลับลาววันนี้ก็เดินทางปลอดภัยด้วยนะฮะแล้วก็สำหรับค่ำคืนนี้ใครที่ไม่ได้ไปไหนฮะ
พี่คะ พี่คะ
ก็ครับ
ไอ้ปุ๊บปั๊บครับ
มันไม่ใช่ค่ะมันไม่ใช่
ครับ เอาละฮะโอ้โหก็คือแบบว่าห้องเขาแบบเหมือนมืออาชีพเลยอะครับ
ผมไม่ใช่เหมือนมืออาชีพครับเนี่ยแหละครับห้องระดับมืออาชีพครับ
อ๋ออ๋อ นี่คือที่นี่คือ
สำหรับห้องนี้เป็นห้องบันทึกเสียงครับ
ค่ะ ใช
แล้วก็เป็นห้อง
โอ้โ
่
ตัดต่อเรื่องเป็นเรื่องของเสียงครับ
ห
จะอยู่ที่ห้องนี้หมดเลย
โอ้โหอุปกรณ์ครบครันเหมือนเดิม
ใช่เหมือนเราผลิตรายการฝั่งนู้นแล้วเราก็จะส่งมาฝั่งนี้ทำเสียง
พี่เดินผ่านมาปุ๊บพี่ก็เห็นคนเรียนอยู่เลย
คนเรียนครับ
ใช่ก็มีน้องๆเขามาเรียนเหมือนกัน
ใช่ซึ่งในส่วนของการเรียนเนี่ยฮะจะเป็นน้องๆที่อยู่ในปี
ทุกห้องเลย
3 ที่จะเรียน
ใช่
วิชาเกี่ยวกับวิทยุเรื่องราวของเสียง
อ๋
ค่ะ
เรื่องราวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำสปอตวิทยุนะ
อ
ครับ
ครับหรือว่าจะเป็นบทละครวิทยุเนี่ยครับก็จะใช้รูปแบบของห้องแบบนี้หมดเลยแต่ว่าห้องด้านนู้นจะเป็นห้องเล็กครับที่น้องๆเขาใช้เรียนกันซึ่งนี่ห้องนี้จะเป็นห้องที่ใหญ่แล้วก็
อ๋อ
ค่ะ
เป็นห้องที่มีความทันสมัย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการอัดเพลงทำเพลงที่นี่หมดเลย
โอ้ โหว้าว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 
พูดง่ายๆก็คือมีครบทุกองค์ประกอบเลย
เคยใช้เคยใช้
เอ
สำหรับการที่อัดระดับมืออาชี
อ อ่ะแล้วพอเสร็จนี้เราจะไปไหนกันต่ออ่ะ
เดี๋ยวเสร็จนี้เราก็จะพาไปเดี๋ยวเราจะทัวร์ในตึกนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็มีตึกใหม่ด้วยที่เราจะพาไป
ครับ
ครับ
เพิ่งเสร็จเลยกับอาคาร
อ๋อ
11 เนาะ
ใช่แล้ว
โอเคงั้นเดี๋ยวไปดูก่อน
เรียกว่าไฮเทคมากๆ ที่จะให้เล็บเรียมความก่อตัวนะคะสำหรับวันนี้นะคะตึก
โอจี
นะ
โอจีทำอะไรอ่ะ
อ่ะโอ้กำลังดูอยู่น้องเขาจัดรายการดีมากๆเลยนะฮะ
อ๋อ
very good ฮะ very good
ตอนนี้
ครับผมซึ่งนี่นะ
ช่วง on air
ครับเป็นการจัดรายการสดๆเลย ซึ่งนักจัดรายการที่มาจัดรายการที่นี่นะครับก็จะผ่านการออดิชั่นมาก่อนนี่ที่กำลังจัดรายการอยู่น้องแนนครับจัดรายการที่นี่ได้
อืม ใช่ใช่
อ๋อน่ารักด้วย
2ปีแล้ว
โอ
นะ ดูท่า
นะ
หลังจากเสร็จที่นี่เดี๋ยวจะพาไปที่ไหนตึกใหม่
้ เดี๋ยวจะพาไปตึกใหม่ค่ะตึก 11 แล้วก็จะไปวิทยาลัย
เจริญบุระ
ไม่ใช
โอ
เดี๋ยวพี่ล็อกมัน้ไว้ให้แล้วน้องซัดได้
่
ก็เนื้อ
เต็มที่เลย
งั้นเราไป จะ
ยังไม่ร้องนี่จะทัดแล้วนะครับ
ใจละ งั้นเราไปดีกว่าปะ
ค่ะไป
ไปครับ
โอเคไป
ค่ะไปค่ะ
โอ้โห ถ้าผมได้เรียนที่นี่คือผมเรียนเก่งไปแล้วอะครับ
เฮ้ยสถานที่มีผลกับคุณขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่มันมหาลัยหรือมันห้างสรรพสินค้าครับเนี่ย
คือตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
ฮะ
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ตึก 11 อาคาร 40 ปี
ค่ะ ใช
แล้วก็ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับเป็นชั้น
่ ชั้น 8
8 ของวิทยาลัยนานาชาติ
Student Lounge ใช่
ไหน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 บ้างมีเรียนนานาชาติพูดเป็นภาษา
ครับต้อนรับหน่อยต้อนรับหน่อย
Welcome to Sripatum International College.
โอ
Now we are at 8 floor.
้ เอ้าม.ศรีปทุมนี่ขาย
แน่
college ด้วยเหรอ
ไม่ใช่ละ
อ๋อเหรอ อ๋อ
เฮ้ยแป๊บนึง
วิทยาลัยนานาชาติ
อ๋อ
เดี๋ยวทางนี้เขาอยู่เยอะเขาอยู่เยอะเดี๋ยวแกโดนนี่นับคูณสองไปเลยนะ
โอ้โห อ่ะงั้นเดี๋ยวเข้าไปกันเลยดีกว่าครับผม
เดี๋ยวเข้าไปข้างในนิดนึง
ก็จะเป็นที่ที่แบบว่านักศึกษาวิทยาลัยนานาชาติหลังจากที่แบบหลังจากเวลาเรียนอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมานั่งพักผ่อนนั่งติวหนังสือกัน
ครับ ชิว
โอ้โห
นั่งคุยกันหรืออาจจะมีประชุมก็มาที่นี่ได้
สุดท้ายแล้วพี่อยากให้น้องทั้งสองคนฝากอะไรกับเพื่อนที่อยู่ทางบ้านหน่อยว่าถ้าเราจะเก่งกิจกรรมแบบเราแล้วก็หรือว่าจะแบบว่าอย่าออกมาแบบเราหรือว่าเป็นแบบเราเนี่ยทำยังไงได้บ้าง
ค่ะ ค่ะ
ทุกวันนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราจะเรียนแล้วเกรด3จุดกว่าขึ้นไปอย่างเดียวโดยที่เราไม่ได้ผ่านกระบวนการในการทำกิจกรรมในรั้วมหาวิทยาลัยเนี่ยผมว่าถ้าเกิดว่าเราได้ทำแล้วมันจะเป็นการเสริมสร้างโปรไฟล์ให้กับเราได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับ
First, we need to start with study hard, like work hard as the slogan from this year. And next, play hard. Play hard is like in terms of activities. Just do activity and study together. Then you will become like the professional person.
โอ้ก็อย่างที่น้องเขาได้พูดไปนะครับ
ซึ่งตะกี้แปลว่า
อะไรนะฮะก็ผมจับได้ก็มีเล่นบ้างมียากบ้างอะไรเงี้ย หรือเปล่าฮะ
ไม่สุดท้ายแล้วน้องเขาก็เหมือนกับบอกว่าตามสโลแกนของมหาวิทยาลัยแหละครับว่า
อ๋อ โอ้โห ใช่
เวลาเรียนก็เรียนให้หนักเวลาเล่นก็เล่นให้เต็มที่กันเลยทีเดียว
อ๋อ อ๋ออย่างนี้นี่เองเหรอครับ
ถูกต้องนะครับ
ผมเข้าใจผิดมาตั้งนานนะครับ
ครับผมรวม
เดี๋ยวรอผมอยู่ตรงนี้แป๊บนึงครับ
ฮะจะไปทำอะไรฮะไปทำอะไรฮะ
รอผมอยู่ตรงนี้แป๊บนึงนะฮะ โอ้โห
ทำอะไรครับปั๊มฮะ
ถ้าน้องเก่งๆอย่างนี้
อ๋อ
โอ้โหเรามีของมอบให้เลย
ครับผมโดยแน่นอนนะครับว่าของที่เราจะมอบให้กับน้องๆคนเก่งของเรานะครับ ยังเหมือนเดิมนะครับกับเสื้อนะฮะจาก GSquare ของพวกเรานั่นเอง
ครับแล้วก็เป็นกระเป๋าจาก GSquare นะครับผมอันนี้มอบมา
ครับ เดี๋ยวขอมอบเสื้อให้คุณน้องแล้วกันนะคะ
ครับ สำหรับน้องๆคนไหนที่อยู่ทางบ้านแล้วอยากมาออกช่วงแบบนี้นะฮะส่งโปรไฟล์ของตัวเองเข้ามาได้ง่ายๆนะที่ knowledgegang@gmail.com ข้างล่างนี้เลยครับผม
รวมไปถึงสามารถที่จะส่งข้อความมาได้นะครับ ด้วยการพิมพ์ K เว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่ 4764800 นั่นเองครับ หรือว่าจะส่งรูปของน้องๆมาก็ได้ที่ 4764880 นะจ๊ะ
ครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องๆทั้งสองคนแล้วก็ขอบคุณมหาวิทยาลัยศรีปทุมด้วย
ถูกต้องครับ
ฮะ วันนี้ก็กลับไปที่สตูกันก่อนแล้ววันนี้มาดูกันก่อนว่าใครจะได้โดนแกล้งครับผม
เฮ้ยยังไงผมไม่โดนอยู่แล้ว แต่ทีมงานคนไหนดีกว่า
ครับกลับเข้าไปเลยครับบ๊ายบายครับสวัสดีครั
เจอกันครับ
บ
The best that you can do, the best that you can do is fall in.